เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีรถจบสวยอีกแล้วนะครับผม ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรที่มันยากเกินไปนะครับวันนี้ Mitsubishi G Wagon ครับเพื่อนๆคันนี้ทำความสูงที่หกนิ้วครับ เอาละครับจบสวยๆเลยนายแบบของผมต้องปิดงานให้อยู่แล้วนะครับผมจัดทรงให้แล้วครับรายละเอียดเก็บลึกๆเลยก็จัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับคันนี้ใส่โอ้ยอยู่ดูดูอย่าเพิ่งไปทำงานก่อนนะครับ คันนี้เสริมชุดยกหกนิ้วนะครับผมเป็นงานจับประกอบเช่นกันนะครับผมแล้วก็ อ่า feeling ขับดี feeling ขับดี อ่านะครับผมคันนี้เสริมยอยแปดทิศแล้วก็ track arm ด้วยนะครับมานะครับผมเจ็บจบแบบเนียนๆอีกแล้วครับผมอ่า G-Wagon ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อ่าการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับผมยางที่สามารถรองรับเป็น ใส่กันแม็กๆเลยนะครับเป็นสามหนึ่งห้า ใส่กันที่ เอ่อ แม็กแม็กเลยก็เป็นสามสิบหกก็ได้นะครับหรือว่าจะหมอหมอลงตัวแล้วก็จะเป็นสามหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหกนะครับผม อ่ามุม camber ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับการตั้งศูนย์ง่ายการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับผมอ่า จบแบบเท่ๆโอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเว้ยยังไม่เสร็จเลยว้าย อ่าทำมาทางนี้หน่อย เออเดี๋ยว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  อืม อ่า เอาละครับเดี๋ยวดูช่วงล่างกันเลยครับ อืม อ่า ชุด drop นะครับ อ่าโช้คกันสะบัดเป็น อาร์ ที ซี Spring Profender ครับเพื่อนๆ โช้คหน้าเป็น Rancho นะครับไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับโช้คสั้นไปใช้ตัวต่อนะครับอืมคอม้านี่หนาเลยนะครับ ชุด เอ บี เอส คงอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพื่อนๆอ่า นะครับชุดคอม้าครับ หนาเลยว้าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปยศยศยศ รอก่อนนะรอก่อน เอา จะดู ปีกนกเดิมมีมาติดตั้งให้ไม่ใช่ปัญหานะครับอืม อ่านะครับเดี๋ยวดูชุด drop หลังครับ อ่างานจับเพื่อความนุ่มนวล torsion bar ยังอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ อ่านะครับ เสริมกันให้เต็ม <coughs> นะครับครบสูตรเลยนะครับคันนี้มียอยแปดทิศด้วยครับงานจับขันน็อตเช่นกันนะครับ อ่า นะครับ เสริม track arm ให้ รอๆอีกนะครับตัวนี้ความหมายของเขา การ เพลานี่จะ ดิ้นน้อยมากนะครับผม อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ ทำให้รถขับดีขึ้นมากๆนะครับ อืม โอเค ชุดเทิร์นเพลาครับเพื่อนๆ ก็จับ ล็อกเข้าไปที่เพลาอย่างแน่นหนานะครับ อืม โอเค เอ้า เสร็จแล้วว้ายมาขอบคุณครับเรา ว้ายขอบคุณครับหน่อย ไปแล้วซะแล้วนะครับนายแบบผม โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ